มาครับท่านผู้ชมครับผมเฮียบอมจ๊กมกครับและคุณหนุ่มครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนโฟมยิมนะครับหลังจากที่ผมทำการมาดูหน้างานนะครับแล้วก็วันนี้เราบอกว่าจะมีการ protect หนึ่งวันและฉีดหนึ่งวัน
ได้
พอได้ฟังวันนั้นรู้สึกยังไงครับ
น่าจะเสียเวลาไปเยอะ
น่าเสียเวลาไปเยอะ
<laughs> น่าจะเสียเวลาไปเยอะ
อ่าฮะแต่ผมบอกไว้ว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรกับการ protect จะเอาให้เสร็จวันนี้เลยคุณโอเคไหม
ก็ดีใจด้วย
ดีใจเลยนะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
อ่าฮะจากการทำงานวันแรกที่เรามาดูหน้างานกับวันนี้ อยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมไหมครับ
ทีมงานเก่งครับ
อ่าฮะ
สามารถทำตามทำตามที่เราต้องการได้
ครับ
ใช่
อ่าฮะ
ตามตรงตามคอนเซ็ปต์เรา
เพราะว่าที่นี่คนแน่นตลอดบ้านสวนโฟมยิมจำไว้ให้ดีนะฮะอยู่พุทธบูชาสามสิบหกนะครับผมเพราะว่าเราต้องทำตามเวลาเพราะวันหนึ่งโอ้โหรายได้มันต้องมีอะนะ
ครับ ใช่
นะเพราะนั้นเราก็ต้องทำเวลาฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะพ่นโฟมหลังคากันความร้อนนะรักษาอุณหภูมิผมเฮียบอมจ๊กมกขอการันตีไปติดต่อกันเลยครับที่บริษัทธนาบอมครับ
บริษัทธนาบอมการันตีโดยเฮียบอมจ๊อกหมูโอ้โอ้บริษัทธนาบอมการันตีโดยเฮียบอมจ๊อกหมู